สร้างด้วยประกันประกอบด้วยกัน2เนื้อนะครับ เนื้อผงเกสรกับเนื้อผงใบลาน เนื้อผงเกสรนะครับ ก็บรรจุตะกรุดเงินดอกเดียวสร้างประมาณ 4,480 องค์ ส่วนพระปิดตาเงินล้านเนื้อใบลานนะครับ ก็จะมี ฝังตะกรุดพิเศษ3ดอกบ้าง ประมาณ5องค์ หรือ2ดอก ตะกรุดเงิน2ดอกก็548องค์ หรือ ตะกรุดเงินแค่ดอกเดียวนะครับ ก็สร้างประมาณ 3,091 องค์ พระปิดตาเงินล้านถือว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมสูงมากๆในปัจจุบันนะครับ ก็มีการเล่นหาราคาขยับสูงขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่า พระปิดตาเงินล้านเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ นิยมมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมองค์ใบลานก่อนนะครับ ว่าเป็นพระเปลือยนะครับ โอเคนะครับ เพิ่นว่ามีได้เช่ามา1องค์นะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ คือ ก็จะมีอ่อนมีเข้มสูตรเดียวกันนะครับ ผมพยายามไม่อยากไปพูดย้ำในเรื่องเดิมๆคือพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะที่หรือพระเนื้อผงก็จะมีอ่อนมีเข้มใบลานก็จะมีดำเข้มดำอ่อนดำเทาเกสรก็มีเกสรเข้มเกสรจืดเกสรก็แล้วแต่มวลสารที่ผสมในแต่ละครกนั้นนะครับ โอเค พระปิดตาเงินล้านนะครับ โอเค หลวงทางวัดทำบุญครบ1ล้านจึงสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาและจะชื่อว่าเงินล้านโอเคงั้นเริ่มนะครับ พระปิดตาเงินล้านนะครับ ก็1นะครับ ก็จำทรงพระนะครับ อย่างที่ผมบอกช่องว่างช่องว่างว่านิดเดียวไม่เยอะ อันนี้ไม่เยอะนิดเดียว อันนี้ใหญ่หน่อยก็แค่นี้นะครับ1จำนิ้วมือนะครับ นิ้วมือก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูว่า ถ้าจะชัดกว่านี้ได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ นี่ชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วมือมีการเรียวยาวนะครับ และดูไหมครับ นิ้วมือ อันนี้จะเล็กหน่อยคว้าเข้ามานิดนึง อันนี้ใหญ่ๆหน่อย เอียงมาหน่อย โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะมีละ อยู่ในร่องนะครับ เห็นไหมมันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ตรงนี้ต้องจำนะครับ โอเคนะครับ 2นิ้วนี้มีการยาวขึ้นมานะครับ แต่มีการโค้งงอรับกันเห็นไหมครับ พระ ตรงนิ้วมือนะครับ โอเคนะครับ หูมีความคมลึกชัดเห็นไหมครับ มีความคมลึกชัดนะครับ นะครับ แล้วก็ ตะกรุดก็เป็นเงินแปลกตังนะครับ เป็นเงินนะครับ บางองค์พระปั๊มคมๆก็จะมีเส้นสายฝนอยู่ด้านข้างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นเลยนะครับ องค์นี้ถือว่าปั๊มคม ก็จะมีเส้นสายฝน บางองค์มีก็มีไม่มีก็มีนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าพระปั๊มคมๆเส้นสายฝนมักจะติดนะครับ แต่บางองค์ที่เคยเจอไม่มีเส้นสายฝนแต่พระคมมากก็มีเห็นไหมครับมันมีหลายลักษณะมากนะครับ โอเคนะครับ ในสะดือเนี่ยถ้าดูดีๆมันจะมีเม็ดอยู่นิดนึงนะฮะเม็ด สังเกตไหมครับตรงนี้ก็มีอยู่เม็ดนึง แต่บางองค์ไม่ติดก็มีนะครับผมย้ำนะครับ ตรงนี้ก็มักจะมีเส้นวงเดือนตรงนี้อยู่ในพิมพ์นะครับเล็กๆๆเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเส้นเห็นไหม ถ้ามีก็จะดูพิจารณาง่ายขึ้นนะครับพระเนี่ยหมายถึงพิจารณาทั้งองค์ตรงนี้ในตรงขานี่ก็จะมีเนื้อเกินอย่างนี้นะครับ คือพระถ้าจุดไหนมันติดไม่ชัดมันก็ไม่เห็นใช่ไหมครับก็พิจารณาจุดอื่นไปแต่นี่ผมพูดถึงกรณีถ้ามีกันตรงนี้อาจจะมีนะครับ ตรงนี้มีเส้นเห็นไหมครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ โอ้โหอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับจะเหมือนเลข3นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจำนะครับจำนะครับ ก็แทบจะติดทุกองค์นะครับ ชัดมากชัดน้อยนะครับนี่จำนะครับ โอเค ถ้าพระเปลือยเราก็สามารถพิจารณารอยตัดได้ไหมครับก็จะมีเส้น นะครับเส้นตัด เส้นเล็กๆตัดซ้ายซ้ายไปขวาสุดเลยนะครับนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ชัดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะองค์นี้ถือว่ามีความหนาสวยมากนะครับเห็นไหมครับเส้นรอยตัดเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับทรงนะครับของพระปิดตาเงินล้านพยายามจำกันนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับทรง จะเป็นลักษณะเป็นทรงเหมือนกระบอก เห็นไหมครับฐานเนี่ยจะดูเล็ก เนี่ยฐานจะดูเล็ก ขอบตรงนี้กับตรงนี้จะใกล้เคียงกันแต่ฐานจะเล็กกว่าเพื่อนแต่ผมกำลังจะพูดถึงทรงนะเห็นไหมครับมันจะเหมือนทรงกระบอกมันจะตรงๆอ่ะมันจะไม่โค้งมันจะไม่เหมือนหลังเต่าอ่ะมันจะเป็นโค้งเดี๋ยวผมเปิ้ลผมมีหลังเต่าอยู่เนี่ยมันเห็นไหมหลังเต่ามันจะโค้งเห็นไหม มันจะตรงๆเห็นไหมครับเงินล้านนี่ ซื้อเงินล้านพยายาม ดูทรงด้วยก็ช่วยในการประกอบนะครับเนี่ยทรงจะเป็นคล้ายทรงกระบอกนะครับ ข้างหลังก็เป็น ตามพิมพ์ก็หลวงปู่โต๊ะอันนี้ก็พยายามจำพิมพ์นะครับ ยันตีนิสิงเห วัดประดู่ชิมพี ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ เป็นร่องตามพิมพ์นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมี เนี่ยจำไส้นี้ เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็ช่วยพิจารณานะครับ เนี่ยทรงกระบอกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปดูเนื้อเกสรนะครับพระบอกเดียวกันนะครับ โอเคเนื้อเกสรนะครับก็อย่างถ้าเงินล้านทั้งใบลานทั้งเกสรก็อาจจะมีทั้งมีเส้น พระที่มีเส้นเกสาและก็ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับนิ้ว ตรงมามีเข้าในนะครับก็มีลักษณะการจำทรงเห็นไหมครับอันนี้อยู่ในร่องเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตะกรุดเงินแปะตังอันนี้ขาวอมเหลืองเลยนะครับผิวไม่กลับเลยมาทรงพระนะครับทรงพระนะครับ องค์นี้ไม่ค่อยชัดมากก็ไม่ติดเส้นสายฝนแล้วนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มีเนื้อในร่องนะครับ สะดือมีเม็ดนิดนึงตรงนี้มีนิดนึงแต่ตรงนี้อาจจะติดบ้างติดบ้างผมก็มีพบเจอนะครับ โอเคนะครับเงินล้านก็เป็นคำว่าหลวงปู่โต๊ะยาตีหนีวัดดูจิมพีนะครับแต่สังเกตเห็นไหมครับ ตรงช่วงนี้นะครับถ้าบางองค์ติดก็จะพิจารณาง่ายจะเหมือนเป็นเนื้อเข้าไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยจำเนี่ยถ้ามีก็จะพิจารณาง่าย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับนิ้ว สวยงามอันนี้อยู่ในร่องนิ้วนี้นิ้วที่สองอยู่ในร่อง นะครับหูก็แปะมาถึงหัวไหล่นะครับ ตะกรุดเงินมีกลับบ้างดำบ้างขาวบ้างก็ไม่เป็นไรแล้วแต่การเก็บรักษา นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าตรงนี้ติดไหมเห็นไหมครับที่ผมบอกตรงนี้เลข3มาติดเห็นไหมครับนะครับ ตรงนี้มีเม็ดนึงเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นเส้นเห็นไหมครับ คือไม่ติดก็มีนะผมย้ำพระเวลาผม present ลักษณะ ถ้าพระปั๊มคมๆแบบเนื้อปั๊มแรกๆจะติดชัดแต่ถ้าปั๊มแล้วเบาะเริ่มสึกมันก็ติดไม่ค่อยชัดงั้นก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าทำคมจะเห็นเห็นไหมครับนี่มีเส้นตามพิมพ์เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับโค้งๆนะครับ สะดือมีเม็ดนิดนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูองค์นี้ซิว่าไอ้จุดนี้ติดหรือเปล่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับ มุมเท้านี่มาตัวเลข3เห็นไหมครับติดเห็นไหมครับ นะครับ ก็ช่วยพิจารณาการดูพระก็ดูหลายๆอย่าง นะครับ องค์นี้นี่ก็มีจุดหนึ่งนะครับมีเนื้อข้างในขยักอยู่นะครับเดี๋ยวดูองค์นี้ซิติดไหม องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่มีเนื้อข้างในเปล่านี่ครับก็มีอยู่ ขยักนิดนึงนะครับ ตรงนี้เห็นไหมเป็นในร่องมันจะเป็นในร่องเป็นทรงแบบเนี้ย นี่ก็เป็นเห็นไหมครับเห็นไหมครับ มีเนื้อเหมือนเป็นร่องเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับโอเค โอเคนะครับก็ลักษณะพระการดูก็ดูจุดโฟกัสหลายๆอย่างก็ดูทั้งองค์นะครับดูทรงดูทั้งองค์ก็พระปิดตาเงินล้านก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่รับความนิยมสูงมากในปัจจุบันนะครับก็โดยเฉพาะอาจจะมีท่านผู้ชมถามถึง เรื่องของ ราคา คือเบื้องต้นพระปิดตาเงินล้านน่ะผมบอกได้ประมาณคร่าวๆได้ว่าเงินล้านเกสรในปัจจุบันเนี่ย อาจจะขายได้สูงกว่าใบลานเล็กน้อยนะครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีคนสงสัยว่าพี่ ใบลานสร้างน้อยใบลานของตะกรุดเดียวเนี่ยสร้าง 3,091 องค์ สร้างน้อยเกสรสร้างถึง 4,000 องค์ทำไมเกสรถึง สูงกว่าใบลานนิดนึง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือการเล่นหาก็เล่นตามเหมือนคล้ายๆปลดหนี้ ยันนะนะครับที่เกสรแพงกว่าใบลานก็แค่นั้นเอง โอเคนะครับ ก็ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับมาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับโดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับให้พิมพ์ ID ว่า @ นะครับ PITI แล้วก็31นะครับแล้วกดค้นหานะครับ แล้วจะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ